เลือดสดๆครับไม่ใช่มีบทให้เขียนนะครับดูครับ โอ้โหตายตาซ้ายอ้าวแทงซ้าย
โอ้โห
อาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองครับบน
มวยล่าเงินรางวัลจากภูทรเลยนะครับโอ้โหหมัดขวาเต็มกระโดงคางแล้วครับเอ้าแม่เจอซ้ายหล่นเลยครับ หมัดของเอตองแผลงฤทธิ์เลยครับ ยังทนได้ทนไหวครับเอตองว่ายังไง โอ้
อ้าวแลกเหมือนกันครับ
ย แม่
โอ้ยแตกเลยครับใต้ตาซ้ายนี่ Hardcore พันดุครับเอกลักษณ์ของที่นี่ครับ
โอ้โหวันนี้ครับเดือดตั้งแต่คู่แรกครับคู่ที่สอง สาม สี่นี่ไม่ต้องห่วงครับเอ้าเจอหมัดขวาเข้าไปครับยืนไหวไม่ไหวครับทางด้านของธนงเดช โอ้โหลากมาเสียบเหมือนกัน เอาละครับหมัดสู้เข่าโอ้เขาบอกครับมวยหมัดต้องแก้ด้วยเข่าครับ
อ้า
โอ้โหเจอฮุกซ้ายครับ
วเจออีกนับหรือเปล่าครับโดนอีกนับแล้วนะครับ
เลยครับคุณเชื้อชายครับไม่ต้องทำอ้าวแม่เจอมาซ้ายครับเต็มเต็มหมัดขวาเต็มปลายคางยังยืนอยู่ได้ครับธนงเดช โอ้โหสวมหัวใจสิงจริงๆครับ โอ้ตอนนี้ครับอยู่ในพายุหมัดครับ
เลือดสดๆครับไม่ใช่มีบทให้เขียนนะครับดูครับ โอ้โหตายตาซ้ายอ้า
โอ้โห
วแทงซ้าย
โอ้โหนี่ครับ
เรียบร้อยครับดูท่าหลับครับแม่ นอนบนป้ายสามเหลี่ยมสบายไปเลยครับ เด็กจาก เคียงขวัญครับร้อยเอ็ดครับโอ้โห งัดศอกเข้าไปครับคุณมนุษย์แตกเลยครับ
แล้วดูครับพายุหมัดของทางด้านเอตองครับนี่จิ้มซ้ายเข้าใบหน้าครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ลุกแล้วครับทางด้านของธนงเดชครับ สวมหัวใจสิงขึ้นมาครับ โอ้ดูเอตองครับ นี่กรรมการยังให้โอกาส จับได้ครับ อัดเข่าเข้าไปครับเต็มเต็ม
ดูท่าล่วงท่าหลับครับแม่
โอ้โห
ดูครับจักเข้าไปครับเร่งเยอะครับไม่ได้เกรงกล้ามท้องนะครับ